ไม่ต้องรอ เคล็ดลับสร้างความสำเร็จที่ทำได้ทันที ความสำเร็จอาจดูเหมือนเป็นสิ่งที่ยากจะไปถึง บางคนคิดว่าต้องมีเงิน มีโอกาส หรือเงื่อนไขพิเศษถึงจะสำเร็จได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านั้นเสมอไป มีหลายวิธีที่คุณสามารถลงมือทำได้ทันทีเพื่อเริ่มต้นก้าวแรกสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การใช้ชีวิต หรือการพัฒนาตัวเอง ซึ่งการไม่ต้องรอนั้นเป็นการเปิดโอกาสให้คุณเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงและเห็นผลได้อย่างรวดเร็ว นี่คือเคล็ดลับที่คุณสามารถนำไปปฏิบัติได้ทันที เพื่อสร้างความสำเร็จโดยไม่ต้องรอ 1. เริ่มจากการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การตั้งเป้าหมายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ เป้าหมายทำให้คุณรู้ว่าต้องมุ่งหน้าไปที่ไหน และต้องทำอะไรบ้าง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนทำให้สมองของคุณสามารถโฟกัสไปที่สิ่งที่คุณต้องการได้ง่ายขึ้น และช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน วิธีทำได้ทันที เขียนเป้าหมายที่คุณต้องการลงในกระดาษ ให้เป้าหมายมีรายละเอียด เช่น ฉันต้องการทำธุรกิจออนไลน์และมีรายได้ 50,000 บาทภายใน 6 เดือน แบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายย่อยๆที่ทำได้ทุกวัน เช่น วันนี้ฉันจะศึกษาวิธีการเริ่มต้นเปิดร้านค้าออนไลน์ 2. ลงมือทำทันทีไม่รอช้า หลายคนตกอยู่ในกับดักของการรอเวลาที่เหมาะสม หรือรอโอกาส ซึ่งเป็นการรั้งตัวเองไม่ให้ก้าวไปข้างหน้า แทนที่จะรอสิ่งต่างๆ ให้สมบูรณ์แบบ การเริ่มต้นลงมือทำเลยจะช่วยให้คุณได้เรียนรู้ระหว่างทาง และปรับปรุงได้จากประสบการณ์จริง ความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำไม่ใช่การรอ วิธีทำได้ทันที ถ้าคุณต้องการทำธุรกิจใหม่ ให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ เช่น สร้างเพจขายสินค้าหรือบริการออนไลน์ เรียนรู้จากการทดลองทำก่อน ถ้าคุณต้องการพัฒนาตัวเองในเรื่องใด ลองลงเรียนคอร์สออนไลน์ หรือหาอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ เพื่อเริ่มต้นเรียนรู้และนำความรู้ไปใช้ได้ทันที 3. เปลี่ยนทัศนคติและความคิด การประสบความสำเร็จเริ่มจากความคิดและทัศนคติที่ถูกต้อง หลายคนพลาดโอกาสสำเร็จ เพราะคิดว่าตัวเองไม่ดีพอ หรือไม่สมควรได้รับความสำเร็จนั้น การคิดในแง่ลบเป็นสิ่งที่จำกัดศักยภาพของคุณ การเปลี่ยนแปลงทัศนคติจากความกลัว และความไม่มั่นใจเป็นการมองโลกในแง่บวกและเชื่อมั่นในตัวเอง จะช่วยให้คุณกล้าทำสิ่งใหม่ๆ ที่นำไปสู่ความสำเร็จ วิธีทำได้ทันที เปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง เช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้พูดว่า ฉันจะทำได้และฉันพร้อมที่จะเรียนรู้ เขียนความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ ที่คุณทำได้ในแต่ละวันลงไป เพื่อกระตุ้นให้คุณเห็นว่าคุณสามารถก้าวไปข้างหน้าได้ทุกวัน 4. พัฒนานิสัยที่ดีและมีวินัย นิสัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆทุกวัน สามารถส่งผลใหญ่ในระยะยาว ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่ในครั้งเดียว แต่จากการพัฒนาและปรับปรุงเล็กๆ น้อยๆ อย่างต่อเนื่อง การสร้างนิสัยที่ดี เช่น การบริหารเวลา การออกกำลังกาย หรือการอ่านหนังสือเพิ่มความรู้ จะช่วยเพิ่มศักยภาพของคุณและผลักดันคุณไปสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้น วิธีทำได้ทันที เริ่มต้นสร้างนิสัยใหม่ๆที่ดี เช่น ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมในด้านที่สนใจ ลองตั้งเป้าหมายอ่านหนังสือ หรือบทความเกี่ยวกับเรื่องนั้นอย่างน้อย 10 นาทีต่อวัน หากคุณต้องการเพิ่มพลังงานและความมีชีวิตชีวา ให้เริ่มต้นออกกำลังกายวันละ 10-15 นาที แม้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆ แต่มันจะช่วยเสริมสร้างพลังและแรงบันดาลใจ 5. ปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถหรือประสบความสำเร็จในระดับใด การเรียนรู้และปรับปรุงตนเองไม่ควรหยุด การเปิดใจรับคำแนะนำและความรู้ใหม่ๆ จะทำให้คุณเติบโตและมีโอกาสในการบรรลุเป้าหมายเร็วขึ้น วิธีทำได้ทันที มันหาความรู้จากแหล่งต่างๆ เช่น อ่านหนังสือ ดูวิดีโอการสอน หรือเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ ตั้งคำถามกับตัวเองในแต่ละวันว่า วันนี้ฉันเรียนรู้อะไรใหม่ และจดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้เพื่อทำให้สมองจดจำ และสามารถนำไปใช้ได้ในอนาคต 6. สร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงลำพัง คนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่มีเครือข่ายที่แข็งแรง พวกเขาเรียนรู้จากผู้อื่น รับฟังคำแนะนำ และร่วมมือกับผู้คนรอบข้าง ความสามารถในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดี เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนสำเร็จ วิธีทำได้ทันที ติดต่อเพื่อนหรือผู้เชี่ยวชาญในด้านที่คุณสนใจ เพื่อขอคำแนะนำและเรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขา พยายามเข้าร่วมกลุ่ม หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณ เพื่อสร้างเครือข่ายและหาแรงบันดาลใจจากผู้คนที่มีความคิดคล้ายกัน 7. จัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ เวลาคือทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในการสร้างความสำเร็จ คนที่ประสบความสำเร็จรู้วิธีการจัดการเวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุด การรู้ว่าควรทำอะไรและเมื่อไหร่จะช่วยให้คุณไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญ และสามารถโฟกัสไปที่สิ่งที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้า วิธีทำได้ทันที ใช้เครื่องมือจัดการเวลา เช่น การทำตารางงานประจำวันหรือแอปพลิเคชัน การจัดการเวลา เพื่อวางแผนล่วงหน้าและติดตามความคืบหน้า กำหนดเวลาในการทำงานแต่ละอย่างให้ชัดเจน เช่น ทำงานในช่วงเวลาเช้า 2 ชั่วโมง โดยไม่ถูกขัดจังหวะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และความสำเร็จในการทำงาน เคล็ดลับเหล่านี้สามารถทำได้ทันที ไม่ต้องรอเวลา คุณสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ แม้จะเป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่ทุกการกระทำจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ 1%ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ